คือวันนี้บรรดาพวกเขาทั้งหลายแหล่ก็ได้อุตส่าห์มาโดยกำลังศรัทธา ได้ข่าวว่ามีงานบุญกฐิน แต่แล้วก็เป็นกฐินประเพณี กำหนดวันตายตัวไปเรื่อยๆแต่ใครจะต้องการมีศรัทธามาเอง โดยบ่ได้กำหนดจดจ่อหรือบ่ได้ ไปหมายไปจองไว้ก็ยังเขาทำกัน นี่คนละนิดได้น้อยก็มาร่วมก็เป็นกฐินไปเลย ก็เรียกว่าเป็นเจ้าภาพกฐินหมดทั้ง ผู้ที่อุตส่าห์มา มีอะไรอะไรเขาก็เสียสละมาหมด แต่เมื่อมีวัตถุของก็เสียสละกำลังแรงกำลังความคิดความอ่าน เสียเวลามากก็เพื่อบูชาคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทำนองเดียวกัน ก็เรียกว่ามาเสียสละมาทำบุญ ทั้งสองอย่าง การบุญกฐิน ทุกปีก็กระทำกันมาเรื่อยๆนี่แปลกทุกปีหนึ่งสมัยที่ในหลวง เพิ่นมาทอดพระกฐินต้นก็เป็นคนขอเรือนมาวันหนึ่งเพราะว่ามันถือกับวัน ลอยกระทงเพิ่นสิไปลอยกระทงทางใดบุท่าน ก็เลยอนุโลมให้เพิ่น ก็มีครั้งเดียวนอกนั้นก็วันเพ็ญเดือน12ทุกปีทุกปีมา ทางวัดมา3 เสีย40 ปีเลย แต่วันเก่าเป็นวันประเพณีไปเลยกฐินประเพณี คือให้โอกาสหมู่ได้ทำบุญสุนทานหมู่มีกำลังหน่อยกำลังเล็ก มีขนาดใดก็มาสมทบเขาร่วมเขาเอิ้นว่าเป็นของกฐินมาทำกฐินฐานคิดตามแบบของพระพุทธเจ้า สมัยก่อนเพิ่นได้ผ้าผืนหนึ่ง พอได้ตัดสบงจีวรก็เป็นกฐินคือกันเพิ่นเอิ้นซื้อผ้าเพิ่นละกฐิน แต่เครื่องบริวารต่างๆวันนี้ก็ตัดหามาตามกำลังศรัทธาความสามารถของแต่ละคน นี่ว่าเป็นการฝึกหัดเสียสละ ตามทั้งพุทธศาสนาหรือพุทธประเพณีเพิ่นกระทำมาโอ้ยหลายร้อยหลายพันปีแต่สมัยครั้งพุทธกาลหรือก่อนนั้น พระพุทธองค์ทุกๆองค์ก็มีกฐินกันอยู่ประจำ เพื่อเป็นการฝึกหัดให้เฮ็ดทำผ้า ต่างผ้าให้เป็นผ้ากฐิน ผ้ามันมีหลายผ้า ถือว่าเป็นของที่มีอานิสงส์มาก ในระยะพระเจ้าประสงค์อยู่จำพรรษาครบไตรมาส3 เดือน ถ้าออกพรรษาแล้วก็มี <coughs> ผู้มีศรัทธามาถวายผ้ากฐิน อันนี้คนถือว่ามีอานิสงส์มาก ฉะนั้นก็เลยถือเป็นประเพณีธรรมมาจนถึงระยะนี้บรรดาชาวพุทธ แต่ว่าศาสนาอื่นเขาบ่สนใจหรอก การนี้ความมุ่งหมายของพระพุทธองค์คนต้องการอยากให้ฝึกหัดจิตใจให้กว้างขวาง ให้รู้จักเอื้อเฟื้อเฉลี่ยแผ่แก่หมู่แก่คณะในบรรดาที่เกิดเป็นมนุษยชาติเสมอกัน หรือตลอดจนถึงสัตว์ สิงสาราสัตว์ทั่วไปบรรดาที่มีจิตวิญญาณ เพราะแต่ละชีวิตใจแต่คิดแต่ละดวงเนี่ยก็ต้องการความสุขความเจริญ จะไป เกิดอยู่ในภพใดภพใดก็ตามต้องการความสุขความเจริญอันเดียวกันหมด แต่ว่าสิ่งที่บ่สมความมุ่งหมายที่เราต้องการไว้ ก็เป็นโดยเหตุคือการกระทำเรียกว่ากรรม ในการที่เรามากระทำแบบนี้เรียกว่าทำกรรมดี มาเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนรวม เสียสละหมดทุกอย่างบ่ได้เกี่ยวข้องกับบ้านกับซองถึงแม้ว่ามีจิตใจคิดอยู่แล้วก็เฮาก็พยายามน้อมโน้มน้อมน้าวจิตใจมาทางนี้ จิตใจที่เสียสละได้อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นบุญกุศล เป็นจิต ที่เป็นกุศล ที่มีน้อยมีมากแค่ไหนก็อยู่กับเจตนาคือความคิดนึกของเขาเสียสละอันนั้นล่ะ หากเขาเสียสละในด้านภายนอกได้หลายฝึกหัดไปที่ละ ครั้งแต่ละคราวตามกำลังศรัทธาหลายปีหลายเดือนได้หลายศาสตร์หลายภพ ก็เลยเป็นจิตที่กว้างขวางมีบริษัทบริวารมากมายสร้างบารมีไว้หลาย เป็นจังชัดว่าเป็นทานบารมี ท่านหน่อยท่านน้อยก็ตามไม่ก็ตามดอก เสียสละหมดทุกอย่าง ต่อไปก็พยายามเสียสละหนักเขาก็นั่นอีก ถ้าหากต้องเสียสละในด้านภายนอกซึ่งไม่ล้มไม่ล่าซึ่งเสียสละ <coughs> ข่มหงข่มอะไรในบ้านในสองมาหมดแล้ว ต่อไปทางพุทธศาสนาเฮามันเต็มไปด้วยการเสียสละให้เสียสละในสิ่งที่เกี่ยวพันกับจิตใจ แม้อย่างแน่นะเกี่ยวข้องกับจิตใจกิจการทุกอย่างมาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคน ลูกเต้าหลานเหลนอยู่ที่ใดแดนไหนก็มาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคน ทรัพย์สินเงินทองอยู่มุมใดแก่ใดก็มาร่วมอยู่ในจิตใจของเฮาแต่ละคนแต่เฮาเสียสละมาเป็น ประโยชน์ส่วนใหญ่ส่วนร่วมเลย ในทางศาสนาหรือเสียสละ สาธารณประโยชน์สงเคราะห์สงหาเวลาอันพันอย่าง มาในเฮาเสียสละออกจากจิตใจคือมันของจะบ่เป็นวัตถุเพิ่นเรียกว่านามธรรม แม่นหยังนามธรรมผู้ใดเคยมีเคยรู้จักบ่ คือของบ่มีรูปแต่มีความรู้สึกคิดนึกอยู่ในตัวของเฮา หนึ่งความทะเยอทะยานอยากในสิ่งต่างๆ แล้วก็ตลอดถึง หลายเรื่องซึ่งเฮาพอจะคุยเรื่องความขี้เกียจขี้คร้านมากง่ายความ ห่วงความอะไรน่านับประการธรรมะเพิ่นได้กล่าวว่าเป็นบรรดาพวก อำนาจฝ่ายต่ำหรือพวกกิเลสที่ดึงพาจิตใจไปในด้านฝ่ายต่ำนี่เพิ่นได้เสียสละทางนี้ก็หากบ่ได้เสียสละทางนอกเลย แต่ละคนจะต้องมีเพราะว่าเฮามาเกิดมาอยู่ในโลกกันนี่ต้องมีหมดบรรดาสัตว์ต่างๆก็มีหมด แต่เพิ่นมีวิธีการที่จะเสียสละออกจากจิตใจได้แบบของพระพุทธศาสนาเฮา คือพระพุทธองค์เป็นผู้นำ เป็นผู้ค้นคว้าพบค้นพ้อ ได้ประพฤติปฏิบัติพระองค์เองจนได้ สละดอกมัดทุกอย่างในด้านจิตใจจนจิตใจมีความบริสุทธิ์ผุดผ่องลอยเด่นอยู่ บ่มีอะไรไปแตะต้อง จนเพิ่นพิจารณารู้คิดใจนี่แต่ก่อนเหลื่อมประภัสสรบ่มีอะไรไปปกปิดกำบัง ใสแจ๋วอยู่ตามหน้าที่ของใจ เรื่องคิดใจที่คุ้นมั่วเรื่องคิดใจที่มีความทะเยอทะยานอยากมีความมิจฉาอาฆาตพยาบาทจองเวรกันมีความอะไรเอารัดเอาเปรียบกันน่านับประการ มันเกิดจากสิ่งหนึ่งซึ่งแทรกอยู่ในจิตใจของเขา พระพุทธองค์เพิ่นได้ว่าเป็นกิเลส เป็นของที่นำดึงเข้ามาในด้านฝ่ายต่ำถ้าเรียกทางด้านฝ่ายโลกเพิ่นเรียกว่าเป็นพวกข้อหม้อล่ะนี่ คอยทำลายอิสระเสรีของคน เรียกว่าพวก ข้อหม้อพวกคอมมิวนิสต์พวกยุปาล่ะว่าหรือพวกนี้นั่นก็ว่าเขาเจ้าคอจะแก่แล้วก็จะว่าทำไม แต่ของเรานี่เฮาบ่มองเห็นด้วยตา ตาเนื้อ ส่วนเพิ่นผู้มีตาในเพิ่นเห็น ซึ่งมันมาปกปิดกำบังบังไว้ ซึ่งเฮามีแต่ความรู้สึกคิดนึกซื่อๆคล้ายๆกับว่า มาปกปิดกำบังให้มืดมิด บ่มีแสงบ่มีรัศมีก็มองบ่เห็นหน้าเห็นหลัง อันนี้เพิ่นเรียกว่าจิตว่าใจภาษาธรรมดาเฮา แต่ทุกท่านทุกคนก็มีประจำอยู่แหละแต่ว่ามีจิตใจก็อยู่บ่ได้ ถ้าจิตใจออกจากร่างไปแล้วก็ ร่างกายนี่ก็ไปเดินเหินไปไสก็บ่ได้ ลมก็หายใจก็หายไปธาตุ ไฟก็หายธาตุลมก็แปรปรวนไป เขาก็เอิ้นว่าคนตาย มีจิตใจคล้องอยู่นี่แต่มันมีสิ่งเหล่านี้มาพัวพันปกปิดกำบัง เพิ่นเรียกว่ากิเลสตามภาษาธรรมะ กิเลสคล้ายๆก็เป็นมลทินหนึ่งมาปกปิดกำบังจิตใจไว้ ถ้าหากเขามีวิธีการที่จะเสียสละสิ่งเหล่านี้ออก ได้ พระพุทธองค์เพิ่นได้เสียสละไปแล้วและบอกหลักการวิธีการไว้ครบครันหมด แต่คนเฮาอยาก หังจะเสียสละเนี่ย เมื่อว่าตั้งแต่พวกฆราวาสญาติโยมพระเจ้าพระสงฆ์ หน่อยๆใหญ่ๆบวชเฮียนได้สำเร็จเป็นมหาจักรอะไรก็ตามเลยเป็นพระครูพระขั้นหัวหลานหัวเสือเป็นหัวใจก็ตาม แก้ว่าได้แรงขึ้นไปทางเก่า อันนี้เราตามความจริงนี่ เราขึ้นบ้านทางพี่แต่ว่าทางคนที่มีหรือว่าว่าจะ แต่ยังจะแก้ว่าอะไรกับคนบอกไปเหมือนกัน นี่ปัญหาสำคัญ เราให้จะได้เสียสละของเรานี่ออกจากจิตใจเลย เริ่มแรกคนก็สอนแบบง่ายๆ พยายามเสียสละ ในของภายนอกถึงจิตใจไปยึดไปหมายไว้ เสียสละนั่นได้แล้วที่ได้น้อยได้หลายก็ถึงแม้มีความห่วงอะไรอยู่ก็เสียไป มาเนี่ยพยายามรักษากายวาจา ตลอดถึงจิตใจอันนี้เป็นเรื่องของศีล ไม่ให้ทำไปตามอัตโนมัติไม่ให้ทำไปตามความชอบพ่อของตัวเองให้อยู่ในกรอบของศีล ศีลห้าก็ตามศีลแปดศีล10ก็ยังก็ตาม นี่ให้เขาอยู่ในศีลถึงคนว่างไว้ หลังจากนั้นเขาไปอยู่ในศีลขันธ์ในอย่างข้อของ ศีลพรหมจรรย์ตั้งแต่ศีลแปดศีล10ศีล227หรือศีล311อย่างภิกขุนี ภิกขุนีแต่สมัยก่อน อันนี้ถ้าเขาอยู่ในกรอบของศีล หรืออยู่ในสิกขาบทของศีลไม่ได้รวมคล้ายๆก็เป็นกฎหมาย ถ้าผู้ได้ลวงไปเป็นบาป กฎหมายลวงไปก็ผิดกฎหมายเขาจับเขาคุกเขาตารางไปละ ถ้าหากเข้ารักษาได้จังสั้น แต่ยังไม่ทันพ่ออยู่นี่ จนกลัวสิ มีสติสังวรระมัดระวังเอาคิดใจมาอยู่ในอารมณ์อะไรอันหนึ่งที่เรียกว่าสมาธิ การรักษาศีลก็เพื่อฝึกหัดสตินั่นแหละ รู้เรื่องตัวต้นเหตุใจมันคือจิตตัวมาตัวมหาเหตุเหตุปัจจโยตัวนี้แหละเป็นตัวเหตุใจของมู ตัวมหาเหตุ ที่ทำให้หลงทำให้รู้ก็อยู่กับตัวนี้ ให้พยายามกำหนดจดจ่อเบิ่งคิดตัวเองมันจะคิดไปใส่มาใส่หัวจักติดตามรู้ตลอด นี่วิธีการของมันเองครับ เป็นหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่มั่นนี่เคยจับเส้นในพัน ไปหอด6 ทุ่มตี 2เพิ่นเคยเล่าให้ฟัง เพิ่นว่าสติกับจิตออกจากกันไม่ได้ เราเลยว่าเผยจักเสียมา22 ปีมันทั้งคืนทั้งวัน จิตกับสติได้เป็นเดียวกัน พูดมันค่อยๆรู้ยุ่งสั้นสีเดินสีเหินสีคบสีชั้นสีป่วยสีไข่สีหนาวยังกระตับ ติดพันอยู่นั่นกัน เมื่อยุ่งสั้นบรรดากิเลสทั้งหลายอย่างนิวรณ์ ทำทั้งหาก็ดีเรื่อง กิเลสหน่อยๆใหญ่ๆมันก็เข้ามาใกล้ไว้เลยล่ะ มีผู้คุ้มครองดูแลอยู่คือตัวสติ สติเป็นคนเทียบไปคล้ายๆกับว่าไม้พายเรือเรือหน่อยกับเรือใหญ่กับพวกหางเสือ เรือแต่ว่ามีสิ่งเหล่านี้กดดันทำงานตามหน้าที่แล้วจะเลยต้อง ขวางล่าขวางปินโดนต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้ไปเพราะตามเป้าหมายที่เขาต้องการ นี่ชั้นใดก็ดีเรื่องของสติแต่ว่ามีเรื่องของจิตแต่ว่ามีสติแล้วก็ไปตามเรื่องมันแหละ ถูกปล่อยใจแบ่งสิมัดโลกวัดแผ่นดิน ฉะนั้นพระพุทธองค์เพิ่นมากประพฤติปฏิบัติทดสอบเพิ่นแล้วเพิ่นจึงรู้ว่า ให้พยายามตั้งจิต ให้ มีสติอยู่ทุกระยะ เมื่อว่าอย่างสมัยโลกปัจจุบันสมัยนี้เด็กน้อยอยากคิดใจแตกหลาย คือมันปล่อยไปตามความเจริญของโลก ตานี่ก็เบิ่งซะยังเต็มทีหูนี่ก็ฟังซะยังเต็มแบบ ตาหูจมูกลิ้นกาย โอ้ยมันประสบกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนใจมันจะแล่นออกข้างนอก นะเขาก็ทำอารมณ์ ใจพอได้พักผ่อนมาพอจะมีกำลังวิ่งวนกันอยู่ทั้งวันทั้งคืนหลายศาสตร์หลายภพ ก็เลยกลายเป็นโรคประสาทเรื่องโรค พยาบาลโรคประสาทหลายเลย นี่มันเลยกระแหน่นนี่ซึม นะเขายามาเป็นประสาทร้อนๆกับมาหาสุข ของมึนของเมายาฟินเฮโรอีน ดมทินเนอร์ทินหน้าหน้านับประการไปเลยพ่อแม่สอนก็บ่ได้ นะเขาที่ขาหัดพ่อแม่ก็ ปล่อยใจไปแล้วก็เลยไปถึงขนาดนั้น สมัยการศึกษาสมัยก่อนกำลังเจริญในด้านภายโลก เพิ่นเอาวัฒนธรรมทางต่างประเทศคุณมา สอนธรรมะได้เห็นเราว่าเป็นของมีค่า แต่พอได้เรียนธรรมะเขาไปบวชไปยังไงเรียกว่าเป็นคนคือคนเขาไปแหละล่าสมัยไป แต่เดี๋ยวนี้หันกลับมาเพิ่งศีลธรรมเลยกฎหมายตั้งไว้หลายคน สมัยก่อนเคยพูดกันแล้วก็ดรก็จะเป็นรัฐมนตรีศึกษา แต่ว่าสู่สมัยดรไม่เขาว่าอะไร หันเอาธรรมะมันไปแทรกเขาในการศึกษา แผนการศึกษาแต่ละปีเขาว่าอยากย่อมบอกเขาว่าเอาแต่ของทางประเทศนอกมา เนี่ยไปหลายมันก็เลยไปทางนอกกัน เพราะว่าธรรมะของพระพุทธองค์มันสอนจากจิตใจของคนนี่สอนเราคิดเราใจคน มันมีทางล่าสมัย เมื่อว่าชาติใดภาษาใดเราเกิดขึ้นมาในโลกขึ้นชื่อว่ามีจิตวิญญาณเราจะต้อง มีการประพฤติปฏิบัติหลักการวิธีการในด้านจิตใจนี่ซึ่งจะเป็นไปเพื่อความบริสุทธิ์ แบบของพระพุทธเจ้าพระเจ้า แต่เอาทางโลกมันก็ดีอยู่ทางนั้นในสร้างวัตถุภายนอกไปใหญ่ตู่ แล้วมันสร้างของนอกเก่งเลยอย่างพวก ดาวท่องดาวเทียมอพอลโลเป็นเล่โลกเข้าไป มุดดำดำดินเบิดโทรเลขโทรทัศน์โทรพิมพ์โทรสารนานับประการ สร้างได้เยอะข้างนอกแต่ว่าสร้างข้างในสมัยข้างพุทธกาลเพิ่นเครื่องมันนั่นบ่มีแต่เพิ่นรู้ได้ หมดเนี่ย จะได้ยังรู้ได้ก็คือมาเอาใจเอาสติกับใจมาอยู่ร่วมกันนี่ จนลงเป็นสมาธิว่างจากอารมณ์ทางนอกหมด ความรู้ทางในมันก็รู้ท่านออกจากนอกเลยก็ไปรู้ทางใน ถ้าหากเขายังอยู่แต่รู้อยู่แต่ทางนอกก็รู้แต่ของนอกก็แค่นี้แหละ ตาก็เบิ่งแต่ของนอกหูก็ได้ยินแต่เสียงทางนอก ทั้งลิ้นทั้งกายทั้ง อย่างทุกอย่างก็เบิ่งแต่ของทางนอกเข้าไปทางในบ่จะเรื่อง ก็เรียกว่าเข้าไปหาโลกวิญญาณบ่ได้ ถ้าหากเขามีสติกำหนดจดจ่ออยู่ในจิตใจว่างจากโลกอันนี้ไปแล้ว โลกวิญญาณก็ฮู้จักกันตอนนี้แห่งหลายกว่าคนในโลกอันนี้ วิญญาณมันน้อยๆนิดเดียวนี่ เมื่อว่าตั้งแต่โลกวิญญาณน่ะก็ลงไปหลายโลกเลยพวกอบายโลกพวกนรกพวกเปรตพวกอสุรกายพวกกำเนิดสัตว์เดรัจฉานทุกประเภท ถึงมาหามนุษย์ก็ดี ออกจากมนุษย์ก็สากามาพจรสวรรค์หกชั้น สวรรค์ตั้งแต่จาตุมกันไปจนชั้นสุดท้ายพรหมโลกก็16ชั้น อรูปภพนี่เกิน ที่สั้นนักเขาโลกก็จะโลกอีกแปดชั้น โลกวิญญาณมันเป็นโลกค่อยๆโลกหลายหลายกว่าโลกธรรมดา พระพุทธเจ้าพระเจ้าพ้นเดินมาฮอดพุ่นแล้ว เพิ่นจึงสอนให้แก่บรรดาผู้ที่เกิดขึ้นมา สุดท้ายภายหลังให้นำหลักการแล้วนี่ไปประพฤติปฏิบัติฝึกหัดกายวาจาจิตใจของเฮานี่ ให้เห็นทั้งทางนอกเห็นทั้งทางในจิตใจจะได้ควบคุมติดสะสางจิตใจให้เกิดความบริสุทธิ์ผุดผ่อง การจิตใจบริสุทธิ์แล้วเมื่อใดเห็นทั้งโลกนอกโลกในแล้วบ่ได้ไปตื่นหรอกสร้างความทุกข์ บ่ได้ไปสร้างกรรม สร้างบาปสร้างกรรมทับถมตัวเองอยู่แต่ละคนเฮา วิ่งไปตามวิสัยของโลกกันว่ามีบ้านมีซองก็เป็นสัตว์ก็มีครอบมีครัวก็เป็นแนวนั้น ยุ่งเหยิงกันอยู่จมทุกข์จมยาก อันไหนก็ไปบ่รอดแต่ว่าเพิ่งพิงอาศัยธรรมะของพระพุทธองค์อยู่ก่อน ครับแต่คนสั่นต่ำตลอดถึงขั้นสูงสุดเจ้าฟ้ามหากษัตริย์ทุกประเภท ผู้มาศึกษาแล้วก็คงจักเรื่องแต่หากประพฤติปฏิบัติว่าเห็นใจมันก็เลยบ่อยากลบ นึกว่าเป็นโลกมันดีอยู่พอแห้งหรอก ใจมันคิดไป ความคิดมันก็ใจก็ได้หลงความคิดเจ้าของใจคิดไปก็หลงความคิดเจ้าของไปเลย แต่โลกทั้งหลายแหละมันจะไปตกนรกอเวจีสัตว์สิงสารสัตว์ทุกอย่างแน่นอยู่ทั้งดินทั้งน้ำทั้งบก ไม่รู้สึกตัวหรอกเลย แต่ธรรมะหนทางซึ่งพระพุทธองค์บัญชีไว้แล้วหาคนจะเห็นยาก เพราะว่าอย่างอื่นมันมีกำลังหนักกำลังหลาย ดึงบ่ เมื่อตั้งแต่ผู้ที่มาทำบุญสุนทานปีละครั้งก็เลยโอ้โหยากที่ตาย เกือบล้มเกือบตายว่างภาระดังนั้นนี่ก็อันพันอย่าง บางคนก็มาบ่ได้เฉยเลย ผู้ใหญ่นั่นก็บ่มาเฉยเลยแหละ มัดอยู่รอเฮียนนั่นก็ไปบ่ได้เลย อยู่รอบ้านเจ้าของ ติดพันได้เหตุการณ์อย่างอื่นน่าประการของพวกนั้นก็ดีอยู่ ของข้างนอกก็ได้ทำได้ประโยชน์จักน้อยก็เท็จจริง แต่เห็นว่าได้ก็ได้กลับเป็นโทษเนี่ย ดึงจิตใจเข้าไว้ได้บัด เพราะปัจจัยทั้งหลายแหล่แล้วนี่ก็เพื่อที่ใช้อยู่ในระยะที่มีร่างกายจิตใจอยู่นี่แหละ ให้เป็นประโยชน์ เครื่องอุปโภคบริโภค การให้ร่างกายเขาบ่มีแล้วเอาไปนำบ่ได้บ่นี่ก็ต้องวางไว้กับโลกกันนี่เพราะว่าของของโลก เขาไปอยู่โลกอื่นก็บ่ได้เอาไปแล้วก็พวกอยู่ไปแล้วจะไปไปก็ไปแล้ว เขาก็ไม่อยากได้สับไปเห็นโลกน้อยไปกันหมู่นี่มันดีกว่านั้นอีก ถ้าหากใจเขาเห็นอย่างนั้นมันก็สบายสอนกันง่าย พวกลักทบชกห่อที่ชิ่งเวกล่าปนสะดมมันเลยโอ้ยบ่มีหรอกเอาละรับเปรียบกัน ฆ่ากันทำร้ายกันสงข้ามฆ่ากันทำร้ายกันมันบ่มี เพราะเห็นความจริงนี่อันนี้มันอาศัยว่าสิ่งแนวหนึ่งมัน มาโดนบันดาลให้เป็นไป เรียกว่าตัวกิเลสคืออำนาจใครทำคนมาโลภ โกรธหลงอะไรกันว่าอย่างนั้น คือมันมีฤทธิ์เป็นของธรรมชาติของมันอยู่แล้วของเราคล้ายๆกับว่ายาพิษ ยาพิษชนิดนี้มันฤทธิ์มันจะต้องเป็นอย่างนี้ผู้ใดมากินก็เป็นคือกันเนาะ เจ้าฟ้ามหากษัตริย์กินก็เป็น คนขอทานกินคือกันคือจังเราที่มันเมา ผู้ใดมากินเป็นนะพระอรหันต์กินก็เมาเกือบตายคือกัน เพราะแร่ธาตุมันรักษาธรรมชาติของมันเลย รสชาติแต่ละอย่างอย่างเกลือคือกันหมด ของเผ็ดคือของขมคือกัน ลักษณะ ของบ่ดีเนี่ยพวกบรรดากิเลสต่างๆกับพระพุทธเจ้าเพิ่นก็สอนไปแล้วผู้ใดประพฤติปฏิบัติเกิดขึ้นรสชาติมันยังมีอยู่ในหันเฮามองไปเห็นด้วยตาเนี่ย แต่ตั้งในเพิ่นเห็น สิ่งเราเนี่ยต้องศึกษาให้เขาเข้าใจบรรดาพวกเฮาชาวพุทธ ถ้าว่าเข้าใจกับเฮาทำบุญสุนทานตามแบบของพระพุทธองค์ซึ่งเคยสั่งสอนไว้ก็ดี ที่อยู่ไกลก็ตามอยู่ไกลก็ตามเป็นการทำเพื่อประโยชน์ส่วนรวม ไม่มีผู้ใดที่ขายกุฏิศาลาขายโบสถ์ขายศีลมันไม่ก็เป็นของกลางไว้เสมอ เกิดมาหลายตัวคนก็จะเฮ็ดไว้เตรียมอยู่ยังอยู่บัตรเข้าห้องก็มีโบสถ์ตั้งไว้ก่อนเมืองกรุงเทพ200 กว่าปี แต่ว่าได้ขายเฮ็ดเพื่อส่วนรวมในการทำบุญสุนทาน ผู้ใดเอาหนีจากนี้ไปเป็นพระเป็นสงฆ์หรือเป็นญาติเป็นโยมก็เป็นกรรมเอง พอยกใส่หัวใส่เก้าว่าเสียมาท่านใส่ส่วนร่วมตัวสิ เอาไปเป็นของส่วนตัว แต่เป็นบาปเป็นกรรมของผู้นั้นเองพระพุทธเจ้าเพิ่นไม่ได้ห้าม แต่ชี้แจงว่าเหตุแบบนั้นมันบาปแบบนี้มันเป็นบุญเพิ่นก็บอกให้ครับ ของเรานี่จะไปทำอยู่ไกลอยู่ไกลปานนี้ก็ตามอยู่มุมไหนก็ตามมันก็สะท้อนกลับมาสู่ใจเฮานี่หมดนั่นแหละ คล้ายๆกับของข้างนอกที่เฮาถืออยู่ในใจ สร้างบุญอยู่เมื่อไหร่ก็ขึ้นมาอยู่ในจิตใจของเฮา สร้างของบ่ดีก็ขึ้นมาอยู่ในใจนี่หมดอันนี้สิหลายก็กันแย่งกันเอาแล้วแย่งที่นั่งกัน อันนี้แนะนำหลักการเรื่องทั่วๆไปให้ฟัง ให้บรรดาที่พวกเข้ามาร่วมกัน เห็นที่สมควรกับกาลเวลาจะได้เอาละกันก็จะมีไปก็ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ งามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาทุกทิพาราตรีกาลเทอญ